คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่ไม่สุภาพคำหยาบ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรเรียกผู้ปกครองมานั่งดูด้วย อาจมีสวนสัตว์หรือสวนดอกไม้เต็มไปด้วยนะก็ว่าได้นะครับ ถือว่าเตือนแล้วนะเลิกสวดพักก่อนเนาะ โอเค number one
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเทยสตอรี่ Channel วันนี้นะคะเรามีเคพิเศษจะมารีวิวมาม่านะคะ แต่วันนี้จะไม่มาคนเดียวอย่างแน่นอน เรามีแขกรับเชิญพิเศษที่ห่างหายจากช่องเราไปถึงสิบปี พูดเวอร์ไปนะอ่ะอ่ะเขารอนานแล้วนะคะยืนรอเป็นชั่วโมงแล้วนะคะอ่ะเดินเข้ามาค่ะคุณทำอะไรไม่ต้องต้อยๆขนาดนั้น
สวัสดีค่ะทุกคน
มีไม้แซบนะคะแล้วก็ปอนลีนะคะ วันนี้เราจะมา
วันลี
กับคุยจัดอ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคะ
นี่นะคะเราจะมารีวิวน้องมาม่าค่ะ
มาม่าOK นะคะ ซึ่งช่องเรานะคะก็เป็นติ่งสาววายกันอยู่แล้ว ซึ่งมาม่านี้นะคะพรีเซนเตอร์เขาก็เป็นแบบพวก
เออ
กลุ่มสาวกลุ่มนักแสดงซีรีส์วายไม่ว่าจะเป็นไบร์ทวินออฟกันแล้วก็คริสสิงโต
วายใช่ การที่สิงโตนะคะ
ก็มีมาม่าแต่ละรสเขาจะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะทุกคนมาก็จะแบบปังมากนะคะ ขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นราคาทั่วไปราคา สิบห้า บาท ซึ่งวันนี้เราจะมาลองรีวิวกันนะคะทุกคนว่ารสชาติทุกอย่างจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ
ทุกคนสาววายถูกใจสิ่งนี้มากจริงๆจริงๆไม่ได้หรอกปาก
ใช่สาววายต้องไม่อุดหนุนต้องไม่รับประทาน ใช่ต้องรับปากเดี๋ยวเอาดับแรกนะคะเดี๋ยวเปิดนี้ก่อน
พี่ออฟหล่อมากจริง
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราขอเปิดอันนี้ก่อนนะคะทุกคน เราเปิดกระทะนะคะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ ง่ายๆสบายๆนะคะเออลูกแกะมาม่าเลยค่ะลูก
ๆหนูหนูเอาพี่อินก่อนเลยค่ะ
นี่นะคะ แล้วก็ เอาน้ำลงนะคะ
คุณ
ง่ายๆเพียงสิบห้านาที
อุ้ยนี่มัน
อาจจะลดอะไรก็มาเอาเอา
เอาพี่ก่อน อุ้ยหนูอยากเอาพี่วินก่อน
คือตาม
คุณกากีของเรา
คือพี่วินนะคะ ผัวคนที่สองของไม้นะคะ
สองร้อยเก้าสิบเก้าไหมแม่
หลอก อากาศ แต่พึ่งมันยังไม่ร้อนเลยเพิ่งเอาเข้าไป
รีบอะอยากกินแล้วนี่รส
อ่ะกินดิบไปเลยนะคะ
อุ้ย อันนี้เป็นรสผัดไข่เค็ม
อ่ะบอกเขาไปด้วยว่ารสอะไร
อันนี้เป็นรสผัดไข่เค็มนะคะทุกคนมาม่า
ใช่นะคะ ก็แต่ละรสชาติก็จะมีพรีเซนเตอร์ของเขาเองนะคะ แต่ละรสเดี๋ยววันนี้เราจะชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นประมาณไหนเวอร์วังอลังการแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ก่อนที่จะไปดูแล้วก็ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยและที่สำคัญนะคะ ใครเป็นติ่งคู่ไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วย
เออใช่ทุกคน
ไบร์ทวินออฟกันแล้วก็คริสสิงโตเออใครอยู่รสชาติไหนรสชาติไหนปังๆก็คอมเมนต์มาบอกได้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยหรือยังไง
น้องมีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะ
อืม
ชื่อว่า Oriental Kitchen ค่ะทุกคน
อ่ะ ไปค่ะ เอาลงมาเริ่มร้อน
แต่ใส่น้ำเหรอ
ใส่เร็ว เอาเอาน้ำเพิ่มอีกมะนาว
โอเค
อีดอกล่าสุดหายนะมากนะคะเดี๋ยว ตะหลิวไม่มี เอามือ
ไม่ทำไมเราไม่ใช้ช้อน
เอาเอามือเข้ามาก็ได้
ไม่เราใช้ช้อนเนี่ย
แล้วตะหลิวแล้วไม่เป็นไร เราเราจะมาม่าต้มจะเป็นมาม่าผัดเดี๋ยวลูกอย่าขายขำนะลูกเราจะมาขายขำไม่ได้
ไม่ได้ใช้ค่ะรู้เลยว่าแม่บ้านแม่เรือน
ทำเป็น
ทำเป็น
เออ
เป็นทำเป็นอยู่นะ
เป็นอยู่ อ่านี่นะคะเราก็จะรอรอแป๊บหนึ่ง
แม่เอาชามสีอะไร
เดี๋ยวไม่ไม่เราเอาชิมเราเอาไปแบบรวมกันมันจะชามสีอะไรล่ะมันก็อันนี้เราก็ชิมชิมไงชิมด้วยกัน
เอาสีอะไรก่อน
สีดำแล้วแต่ มึงมาทะเลาะกันแค่เรื่องชาม
ไม่ก็ถามว่าจะเอาสีอะไรเนี่ย
เออ
อุ๊ย sorry
มืออาชีพมากเลยนะคะวันนี้ เหมือนมันไม่ร้อนน่ะ แต่มันควันควันมันขึ้นแล้วนะ
แม่เราเอานี่
มันเป็น hot pot
เอาน้ำลงไปทาบ
ฮอตพอตแล้ว
เอาน้ำไปทาบ
เอามือมึงสิจุ่มไป แหม โง่อีทิป
อีเฉย
อีทิปมึงอย่าโชว์โง่ได้ไหม
เฮ้ยแม่จริงๆแม่ชอบกินไข่รสไข่เค็มปะ
ได้กินได้
หนูชอบกินมากแบบไข่เค็ม lover
เออเดี๋ยวต้องลองชิมว่าจะให้กี่คะแนนนะน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวหนูแกะนั้นลงมาได้เลยไบวินคู่กันเขาต้องกินคู่กันเอาไบสีดำเอาวินชามสีขาวเอาลงมาเอา
คะแนนเต็มเลย เออ พี่ใบรสไอ้นี่หมูแบบช่อทรงเครื่อง
โอเค number one พี่ไบรท์นะคะพี่ไบรท์ของเรา
พี่ใบของเรา
พี่ไบรท์ก็เรียนมองเทศเหมือนเรานะคะทุกคน
ใช่แต่พี่ใบเรียนสาขากล้วยน้ำไทย
ใช่เพราะเขาเรียนอินเตอร์ไงหน้าหน้าอย่างเดียว
เอ้าไม่ตบมุกเลย
ทำไมอ่ะ
กล้วยน้ำว้าไง
อ๋อ อะไรกล้วยน้ำว้ามึงต้องเล่นกล้วยน้ำว้าก่อนแล้วกูค่อยตบกล้วยน้ำไทยอีนี่
โอเคโอเค
โอ้ยเพื่อนนอนน้อยนะคะขอโทษด้วย ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวงานรีวิวไม่เข้าช่องเรานะลูกเราต้องช่วยกันทำอาหารกินช่วงนี้โควิด
ขอโทษค่ะทุกคน นี่
ตัวเขาเห็นเราทำดีเขาจะอะไรให้แบบงานรีวิวเราเพิ่ม ต่อไปโฆษณา ข้าวมันไก่ อ่ะ
ไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอแล้วเป็นอย่างไร เออ เอ้า
แต่เราลองเพียนนะ
ก็เราเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนไงแม่
เออแต่มันก็มีอันนี้ด้วยไง เพราะเรายังคู่กันน่ะอ่ะเสร็จแล้วนะ นี่นะคะทุกคน มาม่าของสำหรับคู่
ไบรท์ วิวิน
ของมึงเอาวินของกูไบอ่ะเอามา
แม่แต่เขาพูดไบรท์วินกันก่อนไง
อ่ะกูก่อนก็ได้อ่ะใหม่ อ่ะของสำหรับเสร็จแล้วนะคะสำหรับมาม่าเซ็ตคู่ไบวิน
วินค่ะ
ซึ่งอันนี้ของพี่ไบนะคะ
อันนี้ของพี่วินนะคะพี่ไบรท์เป็นรสอะไรคะ
รสรสอะไรล่ะ หนู รสไก่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่รสหมูบะช่อค่ะทุกคน
เออเนาะโอเค number one แม่ไม่ได้ท่องบท
ส่วนพี่วินนะคะเป็นรสไข่เค็มค่ะ
เออบทมันง่ายอะเนาะไข่เค็มบทกูไก่ก็ไม่ก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคนเดี๋ยวลองชิมนะคะเดี๋ยว นี่คือของ อืม เว้ยอร่อยมาก นี่หอม หอมนัวกำลังดี
อืมเดี๋ยว
อืมสำหรับของพี่ไบร์ทเส้นแบบเหนียวนุ่มอ่ะลองชิมไปแล้วชิมไข่เค็มบ้าง
หนูชอบอะรสไข่เค็มอะ ไอ้รสหมูไบรท์ชอบกินใช่ไหม
อืม หิว ทุกคนไข่เค็มเหมือนเอาไข่เค็มใส่จริงๆเลยอ่ะอันนี้ก็อร่อยเนาะ
อืม
อันนี้คล้ายๆกับ
รสหมูสับ
ใช่โรมูซ่า อร่อยอร่อย อ่ะเข้าสู่ challenge ที่สองค่ะ
ให้เพื่อนเขากินเหมือนกัน
เออให้เพื่อนกินไปก่อนนะคะสำหรับ challenge ที่สองนะคะสำหรับคู่ทำงานกับลูกเราค่อยกินว่ะเวลาแม่ทำต่อไปก็ถึงคู่ที่สองแล้วนะคะสำหรับคู่ออฟกันค่ะ
เย้ กันค่ะ
นี่นะคะสำหรับพี่ออฟนะคะพี่กัน
อ่ะพี่กัน
พี่กันนะคะก็เป็น
รสอะไรคะ
รสนะคะ Hot Space Hot Hot Spice
เออส่วน
Hot and Spice
พี่ออฟนะคะเป็นรสชาติ Hot Korea นะคะ
ใช่ก็จะเป็นแบบ feel แบบนี่เนาะ
รส Hot Korea คือเหมือนมา feel แบบคล้ายๆรสมาม่าเกาหลีป่ะ
เดี๋ยวเติมน้ำก่อนทุกคนคือน้ำมันจะหมด
เด็กๆนี่คือพี่ออฟหล่อมากค่ะทุกคน
น้ำน้ำอยู่ไหน โอ้ยนั่งอันนี้อยู่เลย นี่นะคะก็เติมน้ำนะคะ อ่าเราก็เริ่มเติมน้ำแล้วเราจะลงมาม่าต่อนะคะสำหรับคู่ที่สองนะคะอ่าลองพูดพูดรีวิวหน่อยว่าแต่ละรสน่าจะเป็นรสชาติประมาณไหนอ่าระหว่างสองถือสองอันเลย ถือถือไว้ให้เขาเห็นโลโก้เออ
อ่า
รีวิวหนึ่ง
ของพี่กันนะคะก็จะเป็นรส อะไรอะ Hot and Spicy นะคะก็จะเป็นรส feel แบบ
เผ็ดร้อน
เผ็ดๆร้อนแล้วก็จะเป็นแบบน้ำใช่ไหมคะ
ใช่
ส่วนพี่ออฟของเรานะคะก็จะเป็นรส Hot Korea นะคะก็จะเป็นแบบแห้งรส feel คล้ายๆแบบมาม่าเกาหลีอะไรประมาณเนี้ยก็มาลองชิมกันค่ะทุกคนอยากกินไม่ไหวแล้ว
ใช่ นะคะสำหรับพี่ออฟกันนะคะตอนนี้ก็ยังจะมีซีรีส์ที่ให้เราพวกเรารอดูนะคะสำหรับ Not Me เขาไม่ใช่ผม
เออ
ผมไม่ใช่เขาหรอกเขาไม่ใช่ผมนี่แหละเออเป็นแบบแนวมาเฟียเราก็ได้ react ไปแล้วนะคะที่ช่องเรา
พวกเรา react ไปแล้วใช่
ใช่ ก็คือเป็นหนังแบบแนวใหม่มาเดี๋ยวลงก่อนนะคะแบบแรกเดี๋ยวลูกเตรียมน้ำเตรียมเครื่องปรุงมาเลยนะเดี๋ยวแม่ลงลอง อ่ะฉีกหน่อย
เป็นคนแรงน้อย อุ้ยเชื่อ
เออเออ number one ด่ากู โอเคนะคะเดี๋ยวเซ็นเซอร์นะคะ อ่ะได้แล้วนะคะ
อุ้ยได้
ท่านผู้ชม
ได้แล้วเหมือนกัน
อันนี้นะคะเราก็จะลง
เราว่าเส้นมันเหมือนกันต้มพร้อมกันเลยได้ไหม
ได้ได้ต้มหอมกันเลยเดี๋ยวจำไว้ ว่าไหนเป็นอันไหน อ่ะตอนนี้นะคะก็ต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเส้นยังคงความหนานุ่มเหมือนเดิม เหนียวแน่ผลงานของพี่ ออฟกันก็ หลายเรื่องอยู่ทฤษฎีจีบเธออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แต่จริงๆอ่ะเราดูพี่ออฟกันตั้งแต่แบบไอ้นี่แล้ว เรื่องอะไรนะที่แบบว่าเขาเป็นคู่รองอ่ะ
อะไรวะที่มันค่ายเอ้ยไม่ใช่ค่ายอะไรวะที่มันแบบขับรถไปด้วยกันน่ะเป็นเพื่อนกันน่ะ ฉัน
ไม่ใช่เรื่องแรกอ่ะเรื่องหมอหมา
ก็นั่นแหละ
เออใช่
ฉันฉันฉันจำชื่อเรื่องไม่ได้เหมือนกันแต่ฉันเคยดู
คือตอนนั้นนะคือดูแต่ดูแต่พี่ออฟกันคือไม่ได้ดูคู่หลักนะดูแต่คู่รองพี่ออฟกัน
โอ้ยนี่เขาเสียใจนะเจ้าคู่หลักอ่ะ
ทุกคนคู่หลักหนูก็ดูนะคะเดี๋ยวหนู เอฟ
เสร็จแล้วค่ะสำหรับมาม่าคู่ของพี่ออฟกันนะคะอันนี้ของพี่กันนะคะ
กันค่ะ อันนี้ของพี่ออฟค่ะ
เชิญใช่เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะโอ้ย
เออ ได้แล้ว
โตคือแบบเล็กมากพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวลองชิมน้ำก่อนนะคะของพี่กันนะคะ อืม
เมื่อยอ่ะแล้วขอกินนี้
ฟิวร้อนแรงมาก
ก็แรงจริงอะ
อืม มันร้อน เผ็ดแบบร้อนๆนะ
อ๋อ ดู
อ่าเดี๋ยวของพี่ออฟนะคะ อืม อืมของพี่ออฟแบบ เผ็ดในอีกรูปแบบหนึ่งของพี่ออฟอะ
ก็แบบ รสชาติเผ็ดๆหวานๆหน่อย
ใช่แต่อันนี้มันเผ็ดแบบ คล้ายๆ เผ็ดแบบแซ่บๆอะทุกคนอันเนี้ย
อืมฉันมั่ง
อ่ะทุกคนของพี่ออฟกันเสร็จแล้วนะคะ อุ้ยเผ็ดมากเลยมึง
เผ็ดจริงทุกคนคือถ้าแบบ
มันแบบรสดีแบบตีดมาก
ถ้าใครแบบชอบกินเผ็ดก็แบบชอบมากแต่แบบเราเป็นคนกินเผ็ดไม่เก่งอะแต่ว่าอร่อย
ใช่ ใช่รับรู้ถึงความอร่อยอยู่
ต่อไปเลยดีกว่า
อร่อย ต่อไปนะคะเป็นรสชาติของคู่พี่คริส
แล้วก็สิงโตค่ะ
ใช่ของพี่คริสก็จะเป็นรสนะคะ Korea Spice นะคะ
ของพี่สิงโตนะคะเป็นรสกุ้งผัดซอสต้มยำค่ะทุกคน
วิแซ่บมากนะคะสำหรับคริสสิงโตนะคะคู่นี้ก็เขาแบบ ไอ้นี่จากเรื่องอันนี้ทุกคนเขาเรียกอะไรโซตาเดอะซีรีส์เงาน้ำใส่สิ
นะ
เขาแบบ มาจากโซตัสเดอะซีรีส์ที่ทุกคนรู้จักกันนะคะ คู่นี้
อันนี้แบบน้ำหรือแบบแห้งอะ
แบบแห้งทั้งคู่ค่ะ ไม่แต่ละรสอ่ะ อันนั้นแบบแห้ง
ใช่แต่อันนี้ไม่มีเขียน
เออนี่น่าจะอันนี้มันมันแล้วแต่คนชอบอะมึงแบบใครอยากกินน้ำก็น้ำใครอยากกินแห้งก็แห้งอะไรเงี้ย
เราอะ
แล้วแต่
เราว่ากินได้ทั้งสองแบบนะเอาจริง
ใช่แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลปะ แม่แกะไม่ได้วะ กุ้งมังกร เขาเรียกกุ้งอะไรนะมึง ช่วงหนึ่งมันกำลังดังๆเขาเรียกกุ้งอะไรนะ阿拉斯ก้าหรอ
ๆอืม
ปู阿拉斯ก้าหรือเปล่า
กุ้งล็อบสเตอร์
เออ
อืมอร่อยอ่ะ
ไข่ขำ
หอม ใช่
อ่ะสำหรับนี้เราก็จะรอไปอีกสิบห้านาทีค่ะระหว่างรอ
ติ๊กติ๊ก
ก่อนนะคะเออโอเค number one
ของพี่ขีดรสอะไรนะแม่
ของพี่คริสเหรอ Korea Spicy ก็จะเป็นแบบเกาหลีเกาหลีเผ็ดแบบเกาหลี
หอมจริง
ผู้ชายผู้ชายเกาหลีก็เลิศนะเอาดีๆ เออพูดถึงเกาหลีอะ เออช่วงนี้ก็ มีแบบ อะไรเยอะแยะเนาะช่วงนี้ประสบการณ์เรามหาลัยก็เปิดโควิดก็เข้า
ใช่ ล่าสุดเปิดแล้วก็ปิดแล้วเปิดได้สองอาทิตย์
เสร็จแล้วค่ะสำหรับ้คู่พี่คริสนะคะ
เย ปิดแล้วค่ะ
สำหรับพี่คริสนะคะก็จะเป็น Korea Spicy เผ็ดแบบเกาหลี
ส่วนพี่สิงโตนะคะจะเป็นรสกุ้งต้มยำค่ะทุกคนกลิ่นหอมมากจริงๆทุกคนอันนี้เราไม่ได้แบบพูดเล่นๆนะหอมจริง
เออ เนาะ
ชิมเลยไหมอยากกินแล้ว
ชิมเลยชิมเลย ดอกฟิล เอ เอส เอ็ม อาร์ ป่ะ เอ เอส เอ็ม อาร์
อืมอร่อย
นี่นะคะ พี่คริสนะคะสำหรับ Korea Spice นะคะ หืม
อร่อยปะ
มีความเปรี้ยว มีความเปรี้ยวนี่มีความเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ด
ไม่ชอบอันนี้รส feel คล้ายต้มยำอ่ะ
อันนั้นแซ่บปะ
แซ่บ
โอ้ยนัวมากนะคะทุกคน
เราชอบรสเนี้ยจริง
ดูค่ะ ยั่วๆจ้า
ๆปอลิก ปอลิกยั่ว
แซ่บ นะคะ อ่ะเรามาอัปเดตผลงานกันดีกว่าทุกคน อ่ะหยุดก่อนแป๊บนึงนะคะ แล้วถ่ายเสร็จค่อยกินต่อค่ะ อ่ะเรามาอัปเดตผลงานกันดีกว่านะคะเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มารีวิวทั้งหมดหกรสของหกพรีเซนเตอร์คู่จิ้น
ใช่ค่ะ
วายนะคะ
คู่จิ้นฟินเวอร์นะคะ
ใช่นะคะสำหรับคู่แรกนะคะพี่ไบรท์วินนะคะก็รสชาติก็
วิน
ต้องไปลองชิมกันดูทุกคนมันแล้วแต่ปากของคนนะเนาะ
แล้วแต่ความชอบส่วนแต่ละคนนะ
ใช่ สำหรับก็สิบห้านาทีเองในการต้มมาม่าแปดนาทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่นี่คือการตัดคลิปมันก็จะสั้นนิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับคู่ที่สองค่ะเป็นออฟกันนะคะตัวนี้ก็ฝากผลงานพี่เขาด้วยละกันนะคะสำหรับ Not me นะคะเราก็ได้ react ของช่องเราถ้าใครอยากดู react ก็กดลิงก์ด้านบนด้วยเนาะ
ใช่ กดดูได้เลยค่ะทุกคน
ใช่แล้วก็ อย่างที่สองนะคะคู่สุดท้ายเลยพี่คริสสิงโตที่เรากำลังกินกันอยู่นะคะก็
คริสสิงโต
อร่อยมากเลยของพี่คริสก็จะแบบเปรี้ยวๆนิดนึงต้องไปลองชิม
เราให้คะแนนไหม
เออเราให้คะแนนกันดีกว่าเนาะ
เออ
เออได้ได้สำหรับคู่คริส อ่ะเริ่มมาจากคู่หลังๆเนาะคริสสิงโตให้เท่าไหร่
เออ เรา
เต็มสิบอ่ะ
อันนี้นะคะเท่านี้เราให้ แปดจุดห้า เลยค่ะทุกคนเพราะเราชอบอันนี้มาก
อันนี้ให้แปด สำหรับคริสอะ รู้สึกว่ามันเปรี้ยวอ่ะมันแบบเปรี้ยว หรือว่ามันเป็นเพราะรสชาติของแต่ละคนด้วยอันนี้คือความคิดส่วนตัวของเรานะทุกคนก็แล้วแต่บุคคลที่ชอบหรือไม่ชอบแล้วกันเนาะแล้วก็สำหรับคู่ออฟกัน นี่ให้ของพี่กันเลยเต็มสิบเลยเพราะว่า อร่อยมากทุกคนลองไปซื้อมากินของพี่กันแบบมันรู้สึกแบบเผ็ดร้อนอะสมชื่อเขาอะ Hot and Spice อะ
ส่วนพี่พี่ออกนะเราให้เราให้แปดเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเผ็ดไปสำหรับเราอะไรเงี้ยเผ็ดเผ็ดหวาน
เออแต่คนชอบเผ็ดอาจจะชอบเพราะมันเผ็ดหวาน
ใช่แต่ถ้าคนแบบถ้าคนชอบแนวสไตล์เผ็ดๆอะไรเงี้ยก็แนะนำพี่ออฟพี่กันเลย
ๆใช่แล้วก็คู่นี้แบบเขาเผ็ดอยู่แล้วไงเขาแซ่บกันอยู่แล้ว
เผ็ด แซ่บเร่อ
เออเนาะแล้วก็คู่สุดท้ายเลยก็คือไบวีนอ้ายจำไม่ได้แล้ว
วินค่ะ มา ว่าตัวฉันไม่มีเธอเดี๋ยวพอพอก่อนเออค่ะทุกคนเสียงเพี้ยนมาก
เออ เดี๋ยวไบวินนะคะนี่ให้สำหรับพี่ไบรท์นะคะคือความถ้าความเป็นความหล่อความผัวให้สิบแต่รสชาติให้เก้าแล้วกันทุกคนก็อร่อยถูกปากปอนนะคะลองไปชิมกันดู
เราให้เก้าเลยค่ะสำหรับรสพี่วินเพราะว่าถ้าแบบถ้าคนชอบรสไข่เค็มนะจะแบบเอ้ยอร่อยจริงๆทุกคน
เออจริงไข่เค็มนี้แอบไปชิมด้วยก็คือมัน feel เหมือนไข่เค็มจริงๆเลยเหมือนเอาไข่เค็มจริงๆลงไปในเส้นเลยอะมันแซ่บมากทุกคน
เมื่อกี้เผลอจนจะกินอีกแล้ว
กูให้สิบเหมือนกัน
จริงๆก็เอาจริงๆทุกคนคือมันก็อร่อยทุกรสชาติแหละแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
อร่อย ใช่
แต่ว่าถ้าทุกคนเมนใครเมนไบร์ทวินเงี้ยแล้วก็ไปซื้อพี่ไบร์ทพี่วิน
เอออุดหนุนพรีเซนเตอร์
เพราะว่ารายได้ที่เราได้มาเขาไปทำอะไรคะแม่
ใช่แต่ละแต่ละพรีเซนเตอร์แต่ละซองก็จะมีมูลนิธิของแต่ละเขาเดี๋ยวแป๊บนึงหาข้อมูลก่อนนะคะกู search ไว้อยู่ สำหรับพรีเซนเตอร์นะคะทุกคนก็จะแต่ละคนก็จะมีแบบอะไรต่างๆนะคะก็ ก็จะเป็นของพี่ไบรท์นะคะก็จะมีแบบมอบรายได้ให้กับอันเนี้ยแต่นี้มันเป็นแบบการเดินแฟชั่นโชว์อะไรอย่างงี้เนาะเขาจะให้แต่ละมูลนิธิซึ่งพรีเซนเตอร์เขาก็ได้ทำบุญด้วยอะไรเงี้ยทุกคนเออก็แต่ละคู่นะคะหกรสหกรสชาติที่แบบมีความแตกต่างแต่ลงตัวนะคะสำหรับมาม่านะคะโอเค
Oriental Kitchen ค่ะทุกคน
เออแซ่บมากก็ไปหาซื้อกันกินตามเซเว่นนะคะสิบห้าบาทจุกๆสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม <laughs> ล่าสุดกินกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe และที่สำคัญอย่าลืม
กระดิ่งกิ้งกิ้งที่ช่อง
เทยสตอรี่ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์นะคะว่าใครเป็นติ่งพี่ไบร์ทวินคริสสิงโตหรือว่าออฟกันนะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยอยากรู้เช็คประชากรช่องเราว่า แฟนคลับใครเยอะอะไรอย่างนี้เนาะเออ
เออเราอยากดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออกดไลค์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่ส่วนตัวเราก็เป็นแฟนคลับทั้งสามคู่นี้เลยค่ะทุกคน
ใช่อ่ะเดี๋ยวพี่ไมค์ฝากผลงานเลยนะคะ ไอ จี
เอา ทุกคนคะ ไอ จี เรานะคะก็ตามนี้เลยค่ะ
อ่ะไป เรียน
Real My พี ซี วาย นะคะ
อย่าลืมไปติดตามไมค์ด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากติดตามความเคลื่อนไหวของปอหรือช่องเทยสตอรี่ค่ะก็ติดตามที่ Facebook ไอ จี ส่วนตัวด้านล่างแล้วก็ TikTok ด้วยฝาก TikTok ด้วยนะคะช่วงนี้กำลังปังอยู่นะคะเออ
อ่า TikTok ค่ะทุกคน TikTok ปังอยู่นะ
ใช่แล้วก็ถ้าใครอยากดูรายการเกมเมล่า อาร์ โอ วี Free Fire อะไรต่างๆก็เล่นอยู่แล้วก็มีเกมต่างๆที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้ก็จะมาเล่นกันกลุ่มไมค์แล้วถ้าใครอยากให้ไมค์มาเล่นมาอยู่กับช่องเราหรือว่าอยากทำนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะเพราะว่ามาม่ารสนี้อร่อยมากโอเคหยุดไม่ไหวเส้นเหนียวนุ่มแน่นมากอีดอกอ่ะเลิศเชียดหน่อยลูกสาว
จริงทุกคน เชีย
เชียด
สนุก
Very good บ๊ายบายค่ะ กินอยู่ บ๊ายบายไม่ได้
เอาแบบว่า
บ๊ายบายค่ะ